สวัสดีครับผมวันนี้กับผมต้นนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับผม ในโหมดอะไรไม่รู้แต่รู้สึกว่าด่านน่าจะชิวๆจังหวะนี้นะ มากับไอแว่นของเราโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม ขั้นแรกเราก็โดดผ่านอันสีแดงๆนี่ก่อนใช่ไหมเออแบบนี้ แล้วก็ผ่านอะไรลายลายหมากรุก โดดไป เฮ้ยเอ็งขวางทางเอาเอามันขวางทางผมเมื่อกี้อะไรวะเฮ้ย มึงแบบนี้เลยเหรอ มาเพื่อขึ้นบันไดกันท่านผู้ชมเรา รู้สึกว่าบันไดนี่มันจะหายได้ใช่ไหมเนี่ยว้าย เฮ้ยอย่าเป็นแบบนั้นดีใจเย็นๆมา บันไดสีลุ้งสวยเฉียวแต่ทำไมมันจะอ้อมเป็นวงกลมเหลือเกินเฮ้ย ดูดิมันหายได้ท่านผู้ชมมันหายตัวได้อะไรวะเนี่ยเออเออเจ้ยเฮ้ยไม่ได้แดกพี่หรอกไม่ได้กินกูหรอก มา เดี๋ยวเราจะรอดประตูอันนี้มันน่าจะอันนี้ใช่ไหม อันหนึ่งจะไปได้อันหนึ่งจะไปไม่ได้อย่างเงี้ย ปรับเอ้า มันต้องอันเหลืองนั่นไงเหลืองต่อไปน้ำเงินแน่นอนนั่นไม่ใช่ เหลืองเขียวต่อไปน้ำเงิน นั่นแน่ต่อไปแดงแน่นอนนั่นแน่ถูกเฉย อันนี้เราต้องใช้สมาธิอู้สูงเหลือเกิน ถ้าตกลงไปทะลุดวงจันทร์เห็นดวงจันทร์ไหมนะ เห็นดวงจันทร์ไหมนะ <laughs> ใช่หรือไม่เฮ้ยอันนี้อะไรลูกวงกลม เราจะผ่านมันไปได้ยังไงโดยการกระโดด กระโดดโอ้โหมันเสียวเหลือเกินมันเล็กเหลือเกิน มันเป็นอะไรที่ง่ายได้ ใช่หรือใช่ เฮ้ยโอ้โห อ้าวแล้วก็ เอาใหม่ อืมอืม อันนี้ชิวชิว ชิวชิว ชิวชิว ไปโดดไป โดดไป โดดไปโดดไปเฮีย อันนี้น่าจะเดินชิวๆทำไมมันชิวอย่างว่าด่านนี้นะก็ตามสไตล์ง่ายๆเฮ้ยมันจะง่ายขนาดนั้นเชียว เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยกูพุ่งมาแบบนี้เลยเหรอเบรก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 เออ อันนี้แดงๆนั่นจะเป็นอันตรายแก่เรานะ เราจะไม่เข้าใกล้เอ้าเมื่อกี้กูโอ้โหไม่รอดเอาไหม จ้า อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์จะรอดเฉยอันนี้อะไรเนี่ย ชิวๆเลเซอร์แดงน่าจะโดนแล้วตายนะเราอย่าไปหาเข้าใกล้นะ มันไม่ดีอันนี้ก็โดดข้ามแบบชิวๆอีกแล้วเหรอ มันง่ายจังวะ เส้นชัยอยู่ไหนวะ ผมว่าน่าจะเป็นตรงเขียวๆแน่นอนเส้นชัยของเรา เดี๋ยวเราก็ไปถึงแล้ว รอพี่นะน้องเส้นชัย รอพี่นะน้อง มา เฮ้ยมันจะยุบลงไปปะวะ ไม่ใช่ นั่นไงกูว่าแล้วมันยุบลงไปจริงๆโอ้ แต่เรามาถูกที่ถูกทางเมื่อกี้เนี่ย มา กูนึกว่าจะยุบจะอะไรมันง่ายได้อ๋อมันจะหายตัวได้บันได อันนี้อะไรนี่ อ๋อทำเป็นสีหลอก หลอกตาให้สีสวยดีฟึบฟึบไปไป <laughs> มาต่อไปอันเรื่องเหลืองนี้น่าจะห้ามตกน้ำแดง น้ำเรเซอร์ โอ้ยเอาใหม่โอ้ยกูประมาทอีกละ มา เล่นให้เด็กมันดู ว่าผู้ใหญ่แบบผมก็เล่นกาก <laughs> มาขึ้นสะพานสีรุ้งด่านนี้รู้สึกว่าจะมีจะสีรุ้งอะไรวะนี่ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบรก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  อันนี้อืมมันทำเรเซอร์ใหญ่ขึ้นมาอึช กำแพง กำแพงเจ้าพิภพอะไรวะ มาใช้สมาธิ เราจะไม่ยอมพลาดกับพวกกำแพงแบบนี้ อีก เลยเย็ดเคมา เฮียเฮียเฮ้ยฉลุยฉลุย ปาบ ปาบ ปับ เฮีย เราจะไม่ยอมตกไปในน้ำแดงเดือดนั่นไง โดดขึ้นมาเออเออเออ มาเรียบร้อยอู้บันไดสูงจังวะ เฮ้ยบันไดหายตัวได้นี่วะ อย่ามาถึงกูอย่ามาถึงกู เสียตัวชิบหายเลย ดูดิดูดิโอ้โหมันยุบขึ้นมาถึงผมเลยอู้เกือบตกเกือบตกอันนี้ เหลืองๆน่าจะชิวๆไป เอาใครเมื่อกี้หล่นลงไปข้างล่างเอามันพากันตกทำไมเนี่ยฮะพวกมึงเนี่ย อันนี้มันจะยุบเปล่าวะน่าจะไม่ยุบนะโอเค เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเอ้ย ไปได้ไหมเอ้ย เฮ้ยอะ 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 อันนี้เรเซอร์แดง อ้าวไอ้นั่นตกไปแล้วมึงก็กดตรงดิวะมึงอย่ากดเลี้ยวมันก็ตกดีเพื่อน โธ่อะไรวะเนี่ย นี่เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มันกดตีนมันหมุนได้เหรอ มันจะทำให้หน้าเราเปลี่ยนทิศไหมไม่ อันนี้ก็ชิวๆชิวชิวจริงๆด้วย ฮิฮิว ฮิฮิวโอ้ยเราจะไปแบบรวดเร็วนะท่านผู้ชมนะ รู้สึกว่าตรงนั้นผมจะผ่านมาแล้วใช่ไหมอันนี้ก็จำไม่ได้ เดินชิวๆไปนะครับผมบนก้อนเมฆ น่าจะเป็นด่านบนท้องฟ้าที่สดใส มันมีฝนตกป่าวะน่าจะไม่มีนะ อันนี้น่าจะยุบอีกใช่ไหมผมจะเสี่ยงมากับสีน้ำเงินนั่นกูว่าละเอ้าไอ้เหี้ยกูตกอีกแล้ว เหลืองต่อไปก็เหลืองอีกแน่นอนเอ้าไม่เอ้าแล้วพอเกิดใหม่ทำไมกูเดินแบบนี้วะโอ้ย แดงไม่ใช่ เหลืองเขียว ม่วงยิดเคเองทำหลอกข้าได้อย่างนั้นเหรอมาพวกกูลายตาเหลือเกินเข้ามาในเนี่ย <laughs> โอ้เดี๋ยวเราจะผ่านไปให้ได้นะครับผม ข้างล่างมีใครยืนอยู่นั่นวะ เฮ้ยทำไมเองไม่เล่นนะฮะ เดินดีครับผมยืนไร เอาดิเอาดิยากแค่ไหนกันเชียวนี่ นี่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 โดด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 ฉลุย ขึ้นบันไดเอ้า กูนึกว่ามัน อยู่ต่อหน้ามันเป็นขั้นขึ้นด้วยหว่ามันเป็นการผิดพลาดขั้นรุนแรง เฮ้ยอย่าบอกนะซึ่งเส้นชัยแล้วล่ะ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้า เอาใหม่อืมอืม โอเค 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 ตั้งใจโดดโอ้ยเหี้ยขั้นสุดท้ายละกู อืม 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 อืมอืมอืม อืมมา เออ จะถึงแล้วจะถึงแล้วอ่า โอเคเฮ้ยถึงเส้นชัยแล้วงั้นเหรอ อ๋อด่านนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับผม ก็ชิวๆสำหรับใครที่ไม่อยากปวดหัวกับอะไร อยากชิวๆกับ Roblox เนี่ยเส้นชัย ก็สามารถไปเล่นได้นะครับผม ก็เฮ้ย กูมาใส่อะไรวะเนี่ย มาโอเคก็จะประมาณนี้ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายไปแล้ว yeah.